สวัสดีค่ะ ทุกๆคน วันนี้เราจะมาลองพูดถึงข้อดี และประโยชน์ของการขี้เกียจ อาจจะฟังดูขัดแย้งกับค่านิยมที่สังคมมักจะยกย่อง ความขยัน ความมุ่งมั่น หรือความอดทน แต่ในอีกมุมหนึ่งของความขี้เกียจ เมื่อเข้าใจและใช้อย่างมีสติสามารถใช้เป็นแรงผลักดันให้เกิดนวัตกรรม การจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ และการเลือกใช้พลังงานอย่างชาญฉลาดได้อย่างน่าทึ่ง ขี้เกียจอย่างมีสติ จุดเริ่มต้นของความฉลาดในการใช้ชีวิต หนึ่ง ขี้เกียจทำให้เราคิดหาวิธีที่ง่ายที่สุด คนขี้เกียจมักไม่อยากเสียแรงหรือเวลาไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น ดังนั้นจึงพยายามหาวิธีที่ง่ายที่สุดในการทำงานให้สำเร็จ เช่น การใช้เครื่องมืออัตโนมัติ การเขียนสคริปต์ช่วยงาน หรือการจัดระบบให้ทำงานแทนตัวเอง ความขี้เกียจจึงกลายเป็นแรงผลักดันให้เกิดนวัตกรรมและระบบที่มีประสิทธิภาพ สอง ขี้เกียจช่วยให้เราโฟกัสเฉพาะสิ่งสำคัญ เมื่อไม่อยากทำทุกอย่าง คนขี้เกียจจะเลือกทำเฉพาะสิ่งที่จำเป็นจริง ซึ่งเป็นการฝึกทักษะ การจัดลำดับความสำคัญอย่างแท้จริง นี่คือพื้นฐานของการบริหารเวลาและพลังงานที่ดี สาม ขี้เกียจเปิดพื้นที่ให้จิตใจได้ พักและสร้างสรรค์ การปล่อยให้ตัวเองว่างหรือเฉื่อยบ้างในบางช่วงเวลา ช่วยให้สมองได้พักและเกิดความคิดสร้างสรรค์ใหม่
คอ
คอ งานวิจัยพบว่าเมื่อจิตใจล่องลอย เราจะคิดถึงเป้าหมายระยะยาวมากกว่าการบังคับให้โฟกัสถึง สิบสี่ เท่า สี่ ขี้เกียจช่วยลดความเครียดจากการทำงานหนักเกินไป การพักผ่อนอย่างมีคุณภาพ แม้จะดูเหมือนขี้เกียจ สามารถช่วยฟื้นฟูสมองและร่างกายได้ดี ลดความเสี่ยงของภาวะหมดไฟ และทำให้เรากลับมาทำงานได้อย่างมีพลัง ห้า ขี้เกียจทำให้เรารู้จักพึ่งพาผู้อื่น และทำงานเป็นทีม เมื่อไม่อยากทำทุกอย่างด้วยตัวเอง คนขี้เกียจมักหาทางแบ่งงาน หรือขอความช่วยเหลือจากคนอื่น ซึ่งเป็นพื้นฐานของการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ และการขี้เกียจแบบไหน ที่ควรหลีกเลี่ยง ขี้เกียจจนไม่รับผิดชอบหน้าที่ ขี้เกียจแบบไม่คิด ไม่พัฒนา ขี้เกียจที่นำไป สู่การผลัดวันประกันพรุ่งเรื้อรัง ความขี้เกียจที่ดีไม่ใช่การหลีกเลี่ยงทุกอย่าง แต่คือการเลือกใช้พลังงานอย่างชาญฉลาดเพื่อให้ได้ ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดด้วยแรงน้อยที่สุด ความเฉยที่เต็มไปด้วยความหมาย คำว่าขี้เกียจคือความฉลาด ฟังดูเหมือนคำขวัญที่ท้าทายความเชื่อดั้งเดิม แต่จริงๆ และมีแนวคิดเบื้องหลังที่น่าสนใจมากเลยโดยเฉพาะในแง่ของการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพและการคิดหาทางลัดที่ฉลาดกว่าเดิม ขี้เกียจแบบฉลาด หมายถึงอะไร คิดหาวิธีที่ง่ายกว่า คนที่ขี้เกียจมักจะไม่อยากทำงานหนักซ้ำๆ จึงหาวิธีทำให้งานเสร็จเร็วขึ้น เช่น เขียนโปรแกรมอัตโนมัติแทนการทำมือ เลือกทำเฉพาะสิ่งที่จำเป็น ไม่ใช่ไม่ทำงาน แต่เลือกทำเฉพาะสิ่งที่คุ้มค่าและมีผลลัพธ์สูง ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่เปลืองแรงกับสิ่งที่ไม่สำคัญ ดังนั้นขี้เกียจจะเป็นความฉลาดได้ ก็ต่อเมื่อมันนำไปสู่การคิดอย่างมีประสิทธิภาพและสร้างสรรค์นะคะ ขอบคุณทุกๆคน อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้กับ Meowmootwo ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ